สวัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์ วันพุธที่ 21 กุมภาพันธ์ 2024 พระหัตถ์ขวาของพระเจ้า ขอท่องจำ ข้าแต่พระเจ้า พระนามของพระองค์ไปถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก อย่างไรคำสรรเสริญพระองค์ก็ไปถึงอย่างนั้น พระหัตถ์ขวาของพระองค์เต็มไปด้วยความชอบธรรม สดุดีบทที่ 48 ข้อที่ 10อ่านสดุดีบทที่ 89 ข้อที่ 8 ถึง 13 อ่านพระคัมภีร์ใน1ปี เฉลยธรรมบัญญัติ 1-2 เนื้อหา ข้าพเจ้าเข้าใจแล้วว่าความแตกต่างระหว่างมือขวาและมือซ้ายนั้นมากกว่าการวางตำแหน่ง บนร่างกายของเรา ยกตัวอย่าง ในมัทธิวบทที่ 5 ข้อที่ 30 เมื่อพระเยซูตรัสถึงทุกสิ่งที่ท่านต้องทำเพื่อให้แน่ใจว่าท่านจะไม่พลาดสวรรค์ พระองค์ตรัสว่าถ้ามือข้างขวาทำให้หลงผิด พระองค์สามารถตรัสอย่างง่ายดายว่าเป็นมือของเจ้า แต่เห็นได้ชัดว่าพระองค์ทรงเน้นที่มือขวาเพราะความสำคัญของมัน ในปฐมกาลบทที่ 48 ข้อที่ 8 ถึง 20 เมื่อยาโคบอวยพร บุตรชายสองคนของโยเซฟ เขาจงใจวางมือขวาบนลูกชายคนเล็ก และมือซ้ายบนลูกชายคนโต ด้วยเหตุนี้ลูกชายคนเล็กจึงได้รับพรมากกว่าพี่ชายของเขา เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 33 ข้อที่ 17 เวลานี้หากมือขวาของมนุษย์มีพลังขนาดนั้น ท่านคงจินตนาการได้ว่า พระหัตถ์ขวาของพระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจขนาดไหน ตั้งแต่เราถูกสร้างขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ ปฐมกาลบทที่ 1 ข้อที่ 26 สดุดีบทที่ 17 ข้อที่ 7 กล่าวว่า พระเจ้าทรงช่วยกู้ด้วยพระหัตถ์ขวาของพระองค์ กล่าวอีกนัยหนึ่ง เมื่อคนบาปถูกกระชากออกจากปากของนรก นั่นก็คือพระหัตถ์ขวาของพระเจ้าที่ทำงาน นี่คือเหตุผลที่ท่านต้องอธิษฐานขอให้พระเจ้ายกพระหัตถ์ขวาของพระองค์แทนสมาชิกครอบครัวทุกคน ที่ยังไม่ได้รับความรอด นอกจากนี้ สดุดีบทที่ 139 ข้อที่ 10 กล่าวว่า พระหัตถ์ของพระองค์จะนำ อิสยาห์บทที่ 41 ข้อที่ 10 กล่าวว่า พระเจ้าทรงชูพระหัตถ์ขวาของพระองค์ด้วย หลังจากที่พระองค์ทรงช่วยท่าน และนำท่านด้วยพระหัตถ์ขวาของพระองค์แล้ว พระองค์จะทรงให้ท่านยืนด้วยพระหัตถ์ขวาของคนเดียวกันด้วย ในอพยพบทที่ 15 ข้อที่ 6 พระคัมภีร์กล่าวไว้ว่าพระหัตถ์ขวาของพระองค์ไม่เพียงแต่ทรงพลังเท่านั้น แต่ทรงอานุภาพยิ่ง สิ่งนี้บอกเราว่า พระเจ้าทรงต่อสู้ด้วยพระหัตถ์ขวาของพระองค์ ในอพยพบทที่ 15 ข้อที่ 11 ถึง 12 พระคัมภีร์กล่าวไว้ว่า พระหัตถ์ขวาของพระองค์กลืนศัตรู ในมาระโกบทที่ 14 ข้อที่ 12 พระคัมภีร์บอกเราว่าพระหัตถ์ขวาของพระเจ้าคือพระหัตถ์ขวาแห่งฤทธานุภาพ ในพระหัตถ์ขวาของพระองค์มีความเพลิดเพลินอยู่เป็นนิจ สดุดีบทที่ 16 ข้อที่ 11 ท่านที่รัก แต่ท่านควรสังเกตว่ามีเพียงผู้ที่ทรงไถ่แล้วเท่านั้น ที่จะอยู่เบื้องขวาของพระเจ้าได้ มัทธิวบทที่ 25 ข้อที่ 34 ถ้ายังไม่บังเกิดใหม่ จงมอบชีวิตไว้กับพระคริสต์เดี๋ยวนี้ดีกว่า เพราะผู้ที่อยู่เบื้องซ้ายของพระเจ้าทนทุกข์ทรมานอย่างมาก พวกเขาคือคนที่ร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน เพราะความชั่วร้ายที่พวกเขาประสบมอบชีวิตของท่านให้กับพระคริสต์ในวันนี้ และอยู่ทางด้านขวามือของพระเจ้า หัวข้ออธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาขอทรงโปรดยกพระหัตถ์ขวาแทนข้าพระองค์ และขอให้ศัตรูทุกตัวที่ต่อสู้กับข้าพระองค์ถูกทำลายล้างในพระนามของพระเยซู